คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับของในช่วงวันที่ หนึ่งถึงห้า สิงหาคม หกห้า นะครับ มีดังนี้ ข้อแรกเลยนะครับ อาจารย์เติ้งครับขอประกาศอย่างเป็นทางการก่อนนะครับว่าปัจจุบันนะครับทองคำนะครับได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้น ทั้งระยะกลางบวกยาวเรียบร้อยแล้วนะครับ และเมื่อมันเปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้นสองแรงแบบนี้นะครับ ก็ทองคำครับยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงตามธรรมเนียมได้อยู่นะครับ หรือจะมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปก่อนอีกหนึ่งเฮือกนะครับ ฉะนั้นแล้วครับในการที่มันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นทั้งระยะกลางบวกยาว ตอนนี้พร้อมกันเนี่ยนะครับ จะมีอยู่แค่สองระยะสำคัญเท่านั้นก็คือว่าย่อตัวลงตามธรรมเนียมก่อน แล้วถึงจะดีดตัวขึ้นไปนะครับ หรือจะดีดตัวขึ้นไปสักหนึ่งเฮือกก่อน แล้วค่อยปรับตัวลงมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังไปเรื่อยๆนะ ผมจะมีคำพยากรณ์ให้ไปเรื่อยๆว่าจะต้องเตรียมตัวรับมือยังไงนะครับสำหรับท่านที่ติดเหวอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือใจเย็นๆก่อนนะครับ เพราะว่าแน่นอนแล้วแหละว่าเดี๋ยวมันจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมแน่นอนแล้วนะครับจะย่อตัวลงมาเพื่อทำกำไร หรือจะย่อตัวลงมาเพื่อตัดขาดทุนนะครับ ยังไงก็พยายาม manage port นะครับ ให้เสียหายน้อยที่สุดละกันในส่วนคำถามที่ถามมาว่าราคาทองคำครับจะย่อลงมาได้ลึกขนาดไหนนะครับ เป็นคำถามที่อยากรู้กันซะส่วนใหญ่นะครับงั้นผมตอบแบบนี้เลยนะว่า เอาแบบฟันธงเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะครับ ยังดีดตัวขึ้นไปนะ ไม่ผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ แรงดีดตัวขึ้นไปอีกหนึ่งเฮือกเนี่ยมันจะยังไม่เกิดนะครับ ต้องผ่านด่าน หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ มันถึงจะเกิดแรงซื้ออีกหนึ่งเฮือกนะครับ ถ้าเกิดมันยังไม่เกิดแบบนี้ ราคาทองคำครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาครับ กรอบแรกครับ จะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็กรอบที่สองครับ มีโอกาสย่อลงมาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เหรียญ ต่ำสุดที่ผมคำนวณได้นะครับ ก็น่าจะยังไม่หลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ฉะนั้นแล้วครับท่านใดที่เปิดขายเซลล์เอาไว้นะครับ ต่ำกว่าราคา หนึ่ง พันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ อันนี้คือต้องค่อยๆพิจารณาแล้วว่าจะมีการวางแผนแก้ไขพอร์ตอย่างไรนะครับ จะตัดขาดทุนตอนไหนนะครับ หรือว่าจะกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดซื้อ buy แทนนะครับ หรือว่าจะ hedging port ยังไงนะครับ อันนี้ก็คือพยายามวางแผนในพอร์ตของท่านให้ดีแล้วกันนะครับ แต่สมมุตินะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำนะ มีแรงดีดตัวขึ้นไปหนึ่งเฮือกจริงนะครับ แล้วมันผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวตอนนั้นอ่ะจะต้องคิดแล้วนะครับว่าพอร์ตของท่านเนี่ยสามารถทนต่อการขาดทุน ทนต่อการพอร์ตแตกได้ถึงระดับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญซึ่งเป็นกรอบแรกหรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดทนได้ก็ถือทนไปก่อนอีกสักหนึ่งเฮือกนะครับ แล้วก็กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญครับ ซึ่งเป็นกรอบที่สองที่ทองคำเนี่ยมีโอกาสจะมีแรงดีดขึ้นไปอีกหนึ่งเฮือกนะครับ ก็ ตอนเนี้ย ไอ้กรอบสองกรอบที่ผมบอกเนี่ยนะครับ นักลงทุนทองคำเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองแล้วแหละว่าเงินในพอร์ตของท่านเนี่ยเพียงพอไหม ท่านจำเป็นต้องเปิดซื้อ buy เพื่อ hedging port ไหมนะครับ หรือว่าถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ไม่สามารถเติมเงินได้ จะตัดขาดทุนฝั่ง sell ออกไปบางส่วนไหมนะครับ อันเนี้ยท่านต้องวางแผนให้ดีนะครับ เพราะว่าผมคำนวณตัวเลขออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ นักลงทุนทุกท่านทุกท่านนะครับ ต้องตัดสินใจเองว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่นักลงทุนทองคำต้องรู้นะครับ ก็คือว่าจุดสับขาหลอก หรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันรออยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับราคาณตอนนี้นะครับ ก็ ถือว่ายังห่างไกลกันเยอะพอสมควรนะครับ กรอบราคาทองคำนะครับในอาทิตย์หน้านะ ก็จะวิ่งอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะครับ เป้าหมายกำไรสูงสุดที่คำนวณได้นะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ แล้วก็เป้าหมายกำไรต่ำสุดที่คำนวณได้ครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ โอเค จบภาพรวมนะครับ ทีนี้เรามาดูการซื้อขายรายย่อยกันบ้างว่าเราจะมีจุดไหนเข้าซื้อขายกันได้บ้างนะครับ ในส่วนของท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาขึ้น หรือว่าติดดอยตอนนี้นะครับ เล่นตามแผนนี้นะ ไม้แรกเลยนะครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับ รอที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ หมายที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญ หมายที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ หมายที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญ แล้วก็หมายที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญนะครับ เอ่อสำหรับใครรอซื้อของถูกนะครับ ให้รอราคาทองคำครับ ย่อตัวลงมาก่อนนะ มารอดักซื้อนะครับ หรือว่าตั้ง buy limit รอนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับ ทั้ง สี่ จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดเด้ง rebound นะครับ สามารถเข้าซื้อ buy ทำกำไรสั้นๆได้ ในส่วนของท่านที่ต้องการเปิดขาย sell รอบใหม่นะครับ เพื่อต้องการเก็งกำไรขาลงหรือว่าติดเหวตอนนี้นะ เล่นตามแผนนี้ครับ ไม้แรกครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ หลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับ ใครรอดักเปิดขาย sell ในที่สูงๆนะครับ ก็ให้ไปตั้ง sell limit รอนะครับ ไปดักรอขาย sell เนี่ยที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ทั้ง สาม จุดนี้จะเป็นจุดย่อตัวลงนะครับ สามารถทำกำไรสั้นๆได้เช่นเดียวกัน โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ก็คงมีแค่นี้ สรุปคำแนะนำวันนี้เลยนะ โดยส่วนตัวผมแล้วครับ ก็ต้องมองว่าในเมื่อทองคำเนี่ยมันมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นทั้งระยะกลางบวกยาวแบบนี้นะครับ ก็คงต้องรอให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยเปิดซื้อ buy เข้าไปนะครับ ตราบใดนะครับที่ราคาทองคำนะครับ ยังหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญไม่ได้นะครับ อาจารย์เติ้งยังมองว่าทองคำยังมีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญลงมาได้ ไอ้เจ้า หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นี่นะครับ มันจะเป็นจุดสตาร์ทของการทดสอบการเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางในรอบแรกนะครับ ซึ่งต้องมาดูกันว่ามันจะสามารถที่จะหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ต่อให้หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญได้อยู่เนี่ยนะครับ ยังไงเดี๋ยวทองคำมันก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ โอเค จบ ทีนี้มาดูในส่วนของนักลงทุนทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ ผมขอสรุปแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ตราบใดที่ราคาทองคำแท่งออนไลน์นะครับ ยังยืนเหนือราคา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทได้อยู่นะครับ แนวโน้มทองคำครับ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ราคาทองคำครับ ยังสามารถขึ้นต่อเนี่ยทำกำไรได้ถึงราคา สามหมื่นสี่ร้อย จนถึง สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะขึ้นไปถึงราคา สามหมื่นหกร้อย จนถึง สามหมื่นเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ นั่นก็แปลว่าไอ้ด่าน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทเนี่ยนะครับ มันเป็นด่านที่บอกให้รู้ว่าถ้าหลุดลงมาได้ ทองคำถึงจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเข้าซื้อ buy นะครับ เมื่อราคาทองคำครับ ย่อตัวลงมานะ ก็อยู่ที่ สามหมื่นถ้วน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะครับ ทั้งสามจุดนี้เป็นจุดเด้ง rebound นะ สามารถทยอยซื้อเก็บได้นะครับ แต่ถ้าเกิด ราคาทองคำครับ มันสามารถดีดตัวขึ้นไปเนี่ยทะลุ สามหมื่นสามร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปเลยนะครับ อรอปิดกำไรที่ราคา สามหมื่นสี่ร้อย จนถึง สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับ เพื่อลุ้นให้ทองคำลงมานะ รอให้ราคาทองคำเนี่ยมันหลุดลงต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยเปิดขาย sell ลงมานะ แล้วก็มารอปิดทำกำไรเนี่ยที่ สองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึง สามหมื่น บาทถ้วนนะครับ แล้วถ้าเกิดราคาทองคำครับ มันยังหลุดลงต่อนะ หลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทลงไปได้นะครับ เปิดขาย sell ตามไปอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วถ้าเกิดราคาทองคำครับ สามารถหลุดต่ำกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทลงไปได้ด้วยนะครับ ผมบอกแล้วว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาลงนะครับ สามารถเปิดขาย sell ได้ตามไปอีกนะครับ แล้วก็ไปรอปิดกำไรในที่ประมาณสัก สองหมื่นเก้าพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองได้นะครับ ซึ่งในอาทิตย์หน้านะครับ ก็มองว่าถ้ามันจะปรับตัวลงจริง ก็น่าจะมาจบอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ โอเค จบแล้วนะครับสำหรับทั้งทองคำ Gold Spot แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์ หกจุดห้า นะครับ สวัสดีครับ